พิราบคาบข่า
พิราบคาบข่าว
ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
ค่ะสำหรับพิราบคาบข่าวนะคะสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง YouTube ค่ะกรมกิจการพลเรือนทหารบก Facebook นะคะพิราบรายพรางแล้วก็ Facebook กรมกิจการพลเรือนทหารบกเราจะนำกิจกรรมดีๆค่ะอาร์ตในเรื่องของกองทัพบกเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศมาฝากกันค่ะ
ครับและจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือ
ค่ะ
COVID-19 นะครับทางกองทัพบกโดยแม่บ้านมณฑลทหารบกที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด นะครับก็ได้ผลิตหน้ากากแจกจ่ายให้กับกำลังพลและประชาชนในพื้นที่นะครับเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อของโรคระบาดด้วยครับพี่ยินครับ
อืม ค่ะเขาก็มานั่งเย็บจักรกันเองนะคะ
ใช่ครับ
เป็นหน้ากากที่ผลิตจากผ้านะคะซึ่งแม่บ้านหน่วยอื่นๆก็สามารถทำตามได้นะคะไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นค่ะเรื่องของภัยแล้งค่ะปีนี้นะคะแล้งเร็วแล้วก็แล้งนานนะคะทางกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สี่ได้จัดกำลังพลจิตอาสาเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์พร้อมกับรถบรรทุกน้ำจำนวน สามหมื่น ลิตรค่ะเข้าช่วยเหลือนะคะเพื่อแจกจ่ายน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคให้แก่พี่น้องตำบลหนองกลางดงอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะคะเรื่องของสายด่วนภัยแล้งนะคะทางกรมกิจการพลเรือนทหารบกของเราก็ได้ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะคะพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ประสบเหตุภัยแล้งก็สามารถโทรศัพท์เข้าไปค่ะทางสายด่วนภัยแล้งนะคะที่เราขึ้นไว้ทางหน้าจอนี้ค่ะ
และนอกจากนี้นะครับสถานการณ์ไฟป่าที่ได้ลุกลามไปทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สามในภาคเหนือนะครับที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สี่กองกำลังผาเมืองนะครับก็ได้จัดชุดปฏิบัติการดับไฟป่าแต่ว่าเขามีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะครับพี่ยีน
ค่ะ ว่า
ชุดปฏิบัติการดับไฟป่า Set Zero นะครับ
โอ้โหเก๋ค่ะ
ครับซึ่งชุดปฏิบัติการนี้ก็ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานและผู้นำชุมชนบ้านแม่ค่อนนะครับได้ร่วมมือกันดับไฟป่านะครับซึ่งผลการปฏิบัติก็สำเร็จเรียบร้อยดีครับพี่ยินครับ
ค่ะสำหรับเรื่องราวที่ทหารของเราเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะสามารถโทรศัพท์เข้ามาแจ้งให้ทหารในพื้นที่ใกล้บ้านเข้าไปช่วยเหลือได้นะคะอุทกภัยภัยแล้งหรือว่าไฟป่าหรือว่า พายุลูกเห็บ
ครับ
เราจะเข้าไปช่วยเหลือในทันทีค่ะ
ใช่เพราะว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับ
ค่ะและเวลาของพิราบคาบข่าววันนี้หมดลงแล้วนะคะยีนกับอาร์ตต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะวันนี้ลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ